ปัญหานะของคนที่ซื้อที่ดินใหม่แล้วคุณไม่ได้รังวัดเพราะฉะนั้นวันนี้ครูถึงบอกทุกคนย้ำแล้วย้ำอีกไม่รู้จะย้ำยังไงนะย้ำจนปากจะฉีกไปถึงรูหูแล้วว่าเวลาที่คุณซื้อที่ดินใหม่เนี่ยยังไงคุณก็ต้องรังวัด ขอนิดเดียวคือคุณอย่าดูแค่หลักเขตที่ดินเท่านั้นหลักเขตที่ดินครูบอกเลยนะว่ามันเป็นตัวที่บ่งบอกอาณาเขตที่ดินก็จริงแต่ในสภาพความเป็นจริงเนี่ยเราไม่สามารถยึดหลักเขตที่ดินได้เลยตัวครูเนี่ยมีประสบการณ์ตรงๆมาแล้วกับการที่หลักเขตที่ดินมันยึดถือไม่ได้และสิ่งที่ตามมาก็คือว่าช่างไม่ได้สนใจหลักเขตที่ดินเลยนะครูจะบอกให้เพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆคนที่มาถามครูว่าเฮ้ยครูคะเนี่ยเพื่อนบ้านย้ายหลักเขตที่ดินไปเป็นอะไรไหมทำยังไงดีนะคะครูจะบอกเลยว่าไม่เป็นไรถ้าที่ดินคุณเคยใช้กล้องส่องรังวัดแล้วนะจะรังวัดมากี่ปีก็แล้วแต่นะคะบางคนอาจจะ10 ปีนะเพราะว่ากล้องเนี่ยมันใช้มาประมาณ25 ปีแล้วนะคะที่ใช้กล้องในการรังวัดที่ดินมาเนี่ยจนปัจจุบันนี้นวัตกรรมมันพัฒนาไปจนใช้ดาวเทียมในการวัดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรถ้าหลักเขตที่ดินมันถูกย้ายเพราะช่างเนี่ยนะคะเขาจะมีตัวจับพิกัดตัวที่บ่งบอกได้ว่าหลักเขตมันต้องอยู่ตรงไหนครูเคยยึดตามหลักเขตที่ดินแล้ววันดีคืนดีช่างมาแล้วบอกว่าวัดแล้วไม่ลงตรงจุดที่ปักที่เสามันปักอยู่แล้วช่างก็ไม่ยึดด้วยว่าหลักเขตที่ดินอยู่ตรงไหนเขายึดตามรูปแผนที่ยึดตามวิชาการยึดตามตำราที่เขาขนมาจากสำนักงานที่ดินหนึ่งเลยข้อดีคือใครที่โดนย้ายหลักเขตคุณไม่ต้องกลัวถ้าที่ดินคุณเคยใช้กล้องส่องนะช่างที่ดีเขาจะวัดให้คุณได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่าถ้าสมมติว่าช่างเขาฟันธงให้คุณไม่ได้นี่ผิดปกติแล้วผิดปกติแล้วเพราะตามปกติแล้วที่ดินที่ใช้กล้องในการส่องช่างต้องบอกได้ว่าหลักเขตที่ดินมันอยู่ตรงไหนนะคะ